เบลเลอร์เลยนะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าวันนี้มากับเจ้ามิวสองคนนะครับ อันนี้ก็มีเพจอยู่เพจหนึ่งของเจ้าแม่เจ้ามิวนะครับผม Y A Y O E นะครับ
อย่าเยอะกำแพงเพชรนะครับ
อ่านั่นแหละตามด้วยภาษาไทยกำแพงเพชรนะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ อีกมุมหนึ่งการตีผึ้งของผมกับลูกนะครับ อีกมุมกล้องนึงว่าง่ายๆนะครับผมขอพูดอีกหน่อยนึงนะครับ ก็มีอีกสองท่านนะครับ ที่ส่งหลักฐานในการโอนตังนะครับ ผมที่ว่าไอ้เจ้าพานุเดชนั่นน่ะ มันไปหลอกเขานะครับผม หลอกให้โอนตังว่าเป็นพรานมังกรนะครับ ผมเอารูปโปรไฟล์ผมไปเนี่ย ไปหลอกเขาว่ามีน้ำปงน้ำผึ้งแต่มันไม่มีนะครับผม แล้วก็หลาย ๆ ท่านที่โดนเสียรู้ไปนะครับ แชทไปหาลูกค้าจำไว้เลยนะครับ ผมจะไม่แชทไปหาลูกค้าที่ไหนเด็ดขาด ใช้เฟซส่วนตัวของผมไปแชทหาว่าผมมีน้ำผึ้งนะ ผมจะไม่แชทนอกจากลูกค้าที่เขารู้จักตัวตนของผมจริง ๆ นะครับ ในในไลน์นะครับผมอันนั้นผมแชทไปแน่นอน เพราะว่าผมปักหมุดทุกท่านไว้นะครับ ส่วนที่ท่านที่มาใหม่ๆเนี่ยผมจะไม่แชทไปนะครับ อันนั้นคือไม่ใช่ตัวตัวตนของผมนะครับ ต้องดูดีๆนะครับ ผมไม่งั้นเดี๋ยวโดนหลอกนะครับ ผมไปดูมิมกันเจอมิมนะครับรังใหญ่อยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือว่าไม่ได้นะครับไปครับผมคนตามหลังมาหนูโอ้โหอ้วนเอาที่ดักปลาซิวมาดักปลาซิวไปแอปลูก
อืม
แม่แม่ชอบจังเลย
ไหล ปลาซิวหรือไอ้แมง
มิมไม่ได้มีที่ไม่มีรังเดียวหรอกมิว
ให้เขาดู
ต้องดูดีๆอืมนี่นะครับพุ่มข่อยนี่ที่ผมเจอนะครับ อยู่ไม่ห่างทางนะผมขี่ไปก็ดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวดูลุ้นกันว่ามันมีน้ำไหมอ้วนร้องหมามุ้ยมั้งนะหนูฮะ
เม็ดอะไร
นี่เลยสายหัวน้ำจะใหญ่นะครับผมโอ้เขาทาอ้วนอ้วนนะสายรัดมาด้วยป่ะหนูพอจะไม่เอาลังไปนะพอแช็กมีป่ะหนู
มันมีอยู่ในถังนะ
ฮะ
คุณพ่อนะพอแล้ว
แล้วหนูก็จุดดิ
มาดิ
ไม่แล้วเดี๋ยวมันจะสวนมาสวนมาก็ร้องแม่จ๋าเหมือนแม่เมื่อวานนะที่ไปโรงพยาบาลนะ
อืมเดินไปจนไปโรงพยาบาลงง
เดี๋ยวจะให้เจ้ามือเป่านะครับหนูหนูจะให้ลูกไฟหล่นไปนู่นนะไม่เอาเอาแค่นั้นแล้วเป่าเลย
นี่ครับ
โอ้หัวน้ำใหญ่ครับผม
อืม
ปิดตาปึ๊กเลยขาวโป๊ะเลย
หลังก็ได้
มาตัดกันครับผม
เหมือนไอ้บุ้งเนาะเหมือนไหมดอกอะไรไม่รู้เอาก่อนก็ได้หน้ารังนะพ่อ หรือว่าเชียงใหม่น่าจะเยอะ
เชียงใหม่เป็นบางพื้นที่หนูที่ว่าจะมีมิมบางที่ก็น้อยอย่างที่เราตะเวนหาไม่ค่อยมีเลย
เราไม่รู้แหล่งไหน
แต่ถ้าไปทางบ้านโฮงอะเยอะ
นอกนอกนอก
เออบ้านโฮงฮอตเนี่ย ทั้งผึ้งทั้งมิมเลยหนูเป่า เพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดนมือหนูหน้าหนูเนี่ย สุดแจ่มนะครับ
อ๋อ
เนี่ยครับผมตอนนี้มิมบางที่เนี่ยมีน้ำแล้วนะครับเห็น น้องๆก็ตีกันได้เยอะนะครับผม มันใหญ่นะครับหัวน้ำอ้วน หนูไปเอาสายรัดไหมพ่อเลย
หนังไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่ลังมีแต่เราไม่เอาลูกผมจะไม่เอาลังนะครับผมเพราะว่าจะขอแต่หัวน้ำไปนะครับ
กี่เส้นสองสามเส้น
เอามามาสามสี่เส้นลูก เนี่ยครับผมหัวน้ำสวยปิดตาปิเลยนะครับผม ช่วงนี้หอมเหนียวนะครับ อือหือ เมื่อก่อนผมไม่ค่อยได้ใช้กรรไกรนะครับเพราะว่า <laughs> ตัดทีไรเละทุกทีนะครับผม
ดูกิ่งกันด้วยข้างโอ้โหเละเลย
เกือบเละนะครับโอ้โหอ้วน เนี่ยครับผมน้ำมันนะครับผม น้ำมิ้มนะครับ มีเกสรนะครับเนี่ยเกสรเนี่ยเหมือนเกสรผึ้งนะครับคุณค่าเท่ากันเลยกัดกินไปได้เลยนะครับมีประโยชน์นะครับผม บางท่านรอผึ้งไม่ต้องรอนะครับถ้าท่านเจอมิ้มตรงไหนเนี่ย ซื้อได้เลยนะครับผม คุณค่าทั้งน้ำทั้งเนื้อทั้งเกสรเหมือนกันนะครับ เห็นไหมฮะ ใหญ่นะครับผมเนี่ยไม่ไม่ใช่เล็กๆเหมือนกันนะครับแบบนี้ที่ผมจะขายลูกค้าก็ประมาณสัก บางทีสามสามก้อนก็มีหกร้อยลมส่งแบบนี้นะครับผมคือมันใหญ่ฮะ ถ้าก้อนเล็กก็สี่หรือว่าบางครั้งก็ห้าก็มีหรือถ้าก้อนใหญ่จริงๆก็มีสองก้อนหกร้อยลมส่งนะครับเฉพาะหัวน้ำนะฮะตัวส่วนมากผมจะผูกไว้ นะครับ เบลเลอร์เลยนะครับผม
หัวน้ำสวยนะปิดตาน้ำเหนียวนะครับเมื่อกี้หยด ลงพื้นนะครับลองเอานิ้วไปแตะดูเหนียวเหนอะเลย
ใช่ครับผมตอนนี้เหนียวนะครับบางทีเนี่ยบางรังเนี่ยเหนียวกว่าผึ้งหลวงด้วยนะครับผมน้องก็ทำได้นะครับส่วนน้ำไอ้ส่วนรังเนี่ยผูกไว้มันก็เกาะถ้าใครไม่มีที่รัดนะครับ ให้เสียบกิ่งไม้ไว้นะครับผมอย่าไปใบห่างมันก็อยู่จนฟักลูกออกไปหมดนะครับถึงจะย้ายรังนะครับผมแต่ก็มีหัวน้ำบ้างนะครับแต่ถ้าทำแบบนั้นไม่ต้องไปเอาน้ำแล้วนะครับผมก็ปล่อยให้มันล้างไปนะฮะ แต่ถ้าผูกไว้อย่างที่ผมรัดกิ่งไว้เนี่ย สามารถเอาน้ำได้อีกทีนึงนะครับ นี่ครับผม งามๆเลย เอาอย่างนี้ไปก่อนลูกมาสายมา เดี๋ยวหนูไปออกไปรอที่รถนะ
ครับแล้วก็ใส่ถุงสะอาดนะครับเรียบร้อยเตรียมพร้อมนะครับ ก็ขอฝากติดตามเพจผมด้วยนะครับอย่าเยอะกำแพงเพชรนะครับ ก็ลองเข้าไปดูกันนะครับผม มีดเอาไปได้ปะ
มิมนะครับผมเพราะว่าผึ้งเนี่ยมันน้อยหน่อยนึงมันย้ายเข้าป่าใหญ่เข้าป่าสงวนอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งของเขานะครับ ก็นั้นก็แล้วแต่แต่บางแต่บางคนก็เข้าไปตีนะครับแต่พวกผมเนี่ยไม่เข้านะครับ ก็ขอย้ำอีกหน่อยนึงไม่ใช่ซ้ำซากนะครับผม อย่าหาว่าผมพูดพูดย้ำพูดอะไรอย่างนี้นะครับไม่ใช่นะ ท่านที่คอมเมนต์นะครับท่านที่คอมเมนต์อยู่ในในเพจผมอ่ะบางทีผมไม่ได้ไปตอบนะครับเพราะผมไม่ค่อยมีเวลานะครับผม ขอให้ท่านต้องระวังหน่อยนึงถ้ามีใครแชทไปถามไม่ว่าเป็นรูปอะไรหรือว่ารูปผมก็แล้วแต่ แชทไปถามส่วนตัวใช้ Facebook ส่วนตัวหรือว่าเพจปลอมนะครับ ขอให้ท่าน ดูให้ดีนะครับผมว่าขอให้ท่านดูนะครับแล้วก็อย่าไปเชื่อนะครับผมเพราะว่ามันนั่นไม่ใช่ผมนะฮะเพราะผมจะไม่ทัก เพจ เฟซส่วนตัวลูกค้านะครับผมส่วนมากก็จะคุยที่ในข้อความเพจเท่านั้นเองนะครับผมนั่นแหละคือตัวตนของผมนะครับถ้าเป็นเพจปลอมก็จะไม่มีอะไรเลยนะครับต้องดูให้ดีนะฮะ แล้วก็ต้องกดเข้าไปดูด้วยนะครับผมเพราะว่าบางทีเนี่ยมันแปะลิงก์การติดตามไว้ก็มีคือคนเราสมัยเนี่ยมัน มันเยอะนะครับ สมองมันเยอะมันดีอ่ะพูดถึงอ่ะมันทันเกมนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องทันเกมมันด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราตกเป็นเหยื่อมันตายเลยครับผม มีหลายท่านเลยที่เสียรู้นะครับแต่ก็ไม่ได้โทษหลายท่านนะครับที่ หลงโอนตังไปนะครับของก็ไม่ได้นะครับผม บางท่านไม่เข้าใจก็มาว่าเราแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้โกรธนะครับเพราะว่า คนที่ไม่เข้าใจก็คือเขาก็คิดว่าเป็นเรานะครับผมแต่ที่ไหนได้มันเอารูปผมเนี่ยชุดเนี้ย ไปหลอก นะครับไปหลอกก็เป็นพรานมังกรกำแพงเพชรมีน้ำผึ้งนะครับอย่างนี้ทั้งๆที่ผมหาผึ้งเกือบตาย ลูกค้าประจำผมรออยู่ในไลน์เป็นร้อยสองร้อยท่านนะครับผมไม่ได้น้ำผึ้งนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อนะครับผม ถ้าผมได้ผึ้ง เห็นคลิปผมแน่นอนทั้งใน YouTube และในเพจเนี้ยนะครับผมแล้วก็ YouTube ช่องเนี้ยอะไรเงี้ยนะครับผม และถ้าผมจะส่งลูกค้าผมจะถ่ายรูปให้ลูกค้า ดู เผลอๆโทรคุยกันเลยเสียงผมเนี่ยนะครับจำเสียงผมนะ เพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับผมมิจฉาชีพโอ้โหมันเยอะนะครับการที่น้องๆจะเอาไว้นะครับผม ต้องหาพื้นที่ดีๆนะฮะเห็นไหมตัวมันอยู่โน่นนะครับ เดี๋ยวผมจะให้มันเกาะนะครับผม เห็นไหมเอาไว้แบบนี้นะครับแล้วก็ทำพื้นที่ไว้ดีนะครับ แล้วก็มัดมัดทั้งสองข้างนะครับผม แล้วก็อย่าลืมเขี่ยตัวเนี้ยให้มันมาเกาะนะครับ เนี่ยครับผมแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ